สวัสดีครับ ช่องรู้คิดวันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับอำเภอที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าบ้านกัน จะมีอำเภออะไรบ้างนั้น ไปรับชมกันเลยครับ 1. อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ 2. อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ 3. อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี 4. อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง 5. อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ 6. อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง 7. อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ 8. อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย 9. อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี 10. อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก 11. อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี 12. อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ 13. อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน 14. อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก 15. อำเภอบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์ธานี 16. อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี 17. อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี 18. อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี 19. อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี 20. อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น 21. อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น 22. อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม 23. อำเภอบ้านแพรก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 24. อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร 25. อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา 26. อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร 27. อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี 28. อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี 29. อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี 30. อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี 31. อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี 32. อำเภอบ้านหลวง จังหวัดน่าน 33. อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา 34 อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี 35 อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ 36 อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น และ 37 อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน